สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการแก้ไขนะครับ ตัวเครื่อง Printer Canon นะครับรุ่น วันนี้จะมาแก้ไขในรุ่น Mg สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เอส นะครับตระกูล สามศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือว่า สามศูนย์หนึ่ง นะครับ ตระกูล สาม ซีรีส์นะครับผมที่ หน้าตาเป็นลักษณะนี้เนาะเพื่อนๆหลายๆคนที่เอาไปใช้งานเยอะนะครับแล้วก็มันเกิดปัญหาบางครั้งกรณีลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู หน้างานก่อนนะครับ หน้างานก็คือตอนนี้ลูกค้าใช้ไปงานไปแล้วนะครับสำหรับเคสนี้เนาะใช้ไปแล้ว สามพันหกร้อย กว่าแผ่นนะครับถ้าดูตามหน้างานเนี่ยก็คือว่าใช้งานค่อนข้างเยอะ ในระดับหนึ่งนะครับผม ส่วนหน้างานที่เป็นปัญหานะครับผมก็คือเขาจะ พิมพ์แล้วขาดเป็นช่วงนะครับแต่ถ้าเราสังเกตว่าเวลาเราพิมพ์ nozzle check หรือว่าแถบสีตัวนี้จะมองไม่เห็นนะครับจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่า เวลาเราถ่ายเอกสารหรือว่าพิมพ์งานเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีเส้นแบบนี้นะครับจะมีเส้นแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเนี่ยเกิดขึ้น นะครับเป็นช่วงเป็นช่วงแบบนี้เลยนะครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าเป็น ตัวหนังสือเห็นไหมครับเราเทสตัวหนังสือก็จะขาดครึ่งแบบนี้นะครับลักษณะการขาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยให้เราสังเกตก่อนว่า ลักษณะการขาดมันขาดแบบไหนเนาะในกรณีแบบนี้เนี่ยก็คือมันจะขาดทุกสีเพื่อนๆเห็นไหมครับขาดทุกสีพร้อมๆกันเท่ากันแต่ว่าระยะอาจจะเหลื่อมกันนะครับระยะอาจจะเหลื่อมกันถ้าสังเกตตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงนะครับก็มีการขาดสีเหลืองแบบนี้มีการขาดทุกสีนะครับอันนี้จะไม่ใช่ที่ตลับหมึกหรือหัวพิมพ์เนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นที่ตลับหมึกสีอย่างเงี้ยมันอาจจะขาดบางสีมันก็จะไม่ขาดทั้งหมดแบบนี้แต่นี่ก็คือการขาดแบบทั้งเส้นนะครับทั้งเส้นก็คือทั้งไปทั้งแถบเลยนะครับพอมันขาดปุ๊บมันเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยอาการลักษณะนี้นะครับส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอมาเนี่ยคือจะเกิดจากพวกตัวเข้ารหัสข้อมูลนะครับหรือที่เราเรียกว่า encoder disc นะครับมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวเครื่องพิมพ์เนาะมันจะเป็น จานนะครับพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีขีดขีดขีดเอาไว้เช็คระยะในการหมุนในการดึงกระดาษลงมานะครับระยะของมันเนาะตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แสงนะครับเอาไว้ยิงนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไอตัว encoder disc ตัวนี้หรือว่าจานที่มันเป็นพลาสติกตัวนี้มีน้ำหมึกเข้าไปนะครับอาจจะเกิดจากการใช้งานเยอะหรือว่าแล้วแต่รุ่นเครื่องเนาะรุ่นลักษณะตัวนี้เนี่ย ตัว disc เนี่ยเขาจะอยู่ต่ำนะครับจะอยู่ต่ำแล้วมีโอกาสที่น้ำหมึกเนี่ยเขาจะกระเด็นมาโดนได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีตัว กล่องซับน้ำหมึกที่มันเป็นฟองน้ำหนาๆนะครับรุ่นพวกนี้เนาะ ก็แล้วแต่รุ่นอีกทีนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามันเป็นที่ตัวนี้จริงหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมซ่อมมาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้เนาะ โอเคนะครับก็ รุ่นนี้นะครับจะมี น็อตนะครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับสองตัวเนาะแล้วก็เอาออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเวลาเราเอาใส่เนี่ยรุ่นพวกนี้มันจะมีตัวกันกระดาษอย่างเงี้ยมันบังอยู่แล้วก็ออกได้นะครับเนาะ ตัวนี้ดึงออกได้นะครับไม่ยากนะครับมันมันเป็นพลาสติกอ่อนนะครับดึงออกไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็ เอาน็อตออก สองตัวนะครับ เห็นไหมครับเวลาเราถอดออกสองตัวแล้วเราจับยกขึ้นได้เลยนะครับพอเรายกขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะใช้มือดันด้านหน้านี้นะครับเพราะมันจะมีล็อกอยู่เนาะ อ่ามันจะมีล็อกอยู่นะครับปกติไอ้พวกเนี้ยรุ่นเล็กๆพวกเนี้ยเขาจะมี ล็อกอยู่ด้านหน้าสองข้างเอาไว้เกี่ยวนะครับแล้วก็ด้านหลังจะจะเป็นน็อตสองตัวแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ยกได้เห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกอยู่นะครับเอาไว้เกี่ยวเป็นช่องเกี่ยวแค่นั้นเองนะครับเราขันน็อตด้านหลังแล้วก็เอามือดันไปด้านหลังแบบนี้เนาะแล้วก็จะสไลด์แบบนี้แล้วยกขึ้นได้ทีนี้ก่อนที่เราจะยกเนี่ย เขาจะมีสายแพรนะครับสายแพรตัว panel power อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของสายแพรสแกนเนอร์นะครับเวลาเราเราเปิดเนี่ยเราจะสังเกตเห็นสายแพรที่อยู่ด้านด้านล่างเนาะแล้วก็ค่อยๆนะครับแล้วก็ดึงออก นะครับ สายแพรล่างนี้จะมีอยู่สองเส้นเนาะจะมีในส่วนของตัวหลอดสแกนเนอร์ แล้วก็ panel ปุ่ม power นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับรุ่นนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่ามันใช่หรือเปล่านะครับโอเค โอเคเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อน ว่ามันใช่หรือเปล่านะ อืม เดี๋ยวเราต้องใช้แสงไฟนะ มองไม่เห็นเลยนะครับ พอดีผมไม่ได้เอาไฟมาด้วยเดี๋ยวโอ้ ตึ๊ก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  โอเค ตรงนี้นะครับก็คือจานดิสของเขาจะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ด้านล่างเนาะ จะสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยจะมีหมึกค่อนข้างเยอะนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับหมึกเข้าไปที่มอเตอร์แล้วนะครับ เนาะหมึกเข้าไปที่ข้างล่างมอเตอร์ละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหมุนตัวนี้ดูก่อนนะครับผมว่าช่วงมันจะมีมันจะมีบางช่วงที่มันเป็น น้ำหมึกเนาะแล้วก็ไอ้ที่มันเป็นน้ำหมึกนั่นแหละครับที่ทำให้ไอ้ตัวกระดาษหน้างานเรามันขาดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหมุนดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน จริงๆต้องใช้ไฟฉายส่องดูนะครับผม นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนดูนะ น่าจะมี จังหวะ โอ้ น่าจะโดนเยอะครับ น่าจะมี โดนค่อนข้างเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวนี้ออกมานะครับเพื่อที่เราจะมาเช็คกันดูเนาะว่ามันเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวชุด รับตลับหมึกออกเนาะก่อนที่เราจะเอาชุดตัวนี้ออกเนี่ย ต้องเอาตัวเมนบอร์ดออกก่อนนะครับเมนบอร์ดก็ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับเป็นแผ่นนิดเดียวนะครับผมเพื่อนประมาณสามนิ้วเนี่ยตัวนี้เนาะแล้วก็ถอดน็อตออกนะครับก็ดึงออกได้เลยแล้วก็เอาสายแพรออกนะครับสายแพรที่เขาติดไว้เนาะ แล้วก็ดึงออก มันมีไม่เยอะนะครับผมรุ่นนี้แต่ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าสำหรับมือใหม่เนาะจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ มีน็อตตัวเดียวนะครับตัวนี้ เนี่ยอันนี้เมนบอร์ดเขานะครับโอเคพักไว้ก่อน โอเคต่อไปนะครับก็จะมี ในส่วนของ ตัวเหล็กนะครับแผ่นเหล็กที่เอาไว้กันเมนบอร์ดเนาะ โอเค ค่อยๆดึงออกนะครับมันจะมีที่มันเกี่ยวกันอยู่เนาะติดกันอยู่นะครับ อืมจะสังเกตเห็น น้ำหมึกนะครับมันขึ้นมา ที่ตัวสายแพรด้วยนะครับรุ่นตัวนี้เนาะเคสเนี้ยแสดงว่าลูกค้า ยกเครื่องแล้วก็เอียงนะครับยกเครื่องแล้วก็เอียงมาทำให้หมึกที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันไหลขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้คือข้อเสียสำหรับเครื่องที่ไม่มีชุด เก็บน้ำหมึกทิ้งนะครับผมเพื่อนๆ ถ้าเราใช้งานเยอะก็ต้องพิจารณาในส่วนของตัว คุณสมบัติของแต่ละเครื่องนะครับ ต่อไปเราจะทำการถอด ตัว คาริเอตหลักของเขานะครับ จะมีน็อตอยู่ข้างนี้หนึ่งตัว นะครับตรงกลางหนึ่งตัวเห็นไหมครับนี่ยกได้ละมันก็จะมีอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้รู้สึกจะมีสองตัวนะครับ หนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีก หนึ่งตัวนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะยกทุกครั้งนะครับต้องเบาๆนะครับผมอันนี้หลุดหมดแล้วนะครับ ก่อนที่จะยกทุกครั้งเราต้องสังเกตแล้วก็เช็คทุกครั้งนะครับว่ามันมีการเกี่ยวอะไรหรือเปล่าเนาะ โอเคเดี๋ยวผมมานะครับแป๊บนึง นะครับมาต่อนะครับพอดีลูกค้าโทรเข้ามาเนาะ โอเค ในส่วนของการยกขึ้นมานะครับสำหรับรุ่นนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสปริงนะครับผมเพื่อนๆจะเป็นสปริงเล็กๆเราก็ถอดสปริงออกก่อนนะครับ มันจะมีสปริงอยู่หนึ่งตัวที่เอาไว้เกี่ยวเนาะ หลังจากนั้นเราก็ยกออกมาได้นะครับผมแบบนี้เนาะ นะครับ รุ่นนี้ลูกค้าเขาต่อเป็นหมึกเติมแท้งมานะครับ ถ้าเราจะถอดออกก่อนแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ดึงออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าไม่ดึงออกไปก็ได้ครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเนาะ โอเค ตอนนี้เรา มาดูตัวหลักก่อน อ่า ตัวหลักก็คือตัวนี้นะครับ วิธีการถอดแกนตัวนี้ออกมาเช็คนะครับ แค่จะมีแค่ตัวล็อกตัวนี้ตัวเดียว เรายกขึ้นมานิดนึงแล้วก็หมุน นะครับ ยกมาแล้วก็หมุน นะครับ ยกมาแล้วก็หมุน หลังจากนั้นน่าจะออกได้นะครับ จากที่ผมดู เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เรายกออกมาแบบนี้ ยกออกมาแบบนี้ ตรงๆ ก็ดึงออกมา นี่ อันนี้คือ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อน อ่า อันนี้คือ สาเหตุหลักนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือสาเหตุหลักที่ เกิด การ ขาดหายไปของ ตัวเส้นนะครับ ตัวนี้เนาะ ไปหลายๆที่เขาก็อาจจะบอกว่าเป็นที่ตัวตลับหมึกนะครับ เป็นที่หัวพิมพ์นะครับ แต่ที่จริงแล้วตัวนี้เป็นที่ ตัวแกนแบบนี้นะครับ วิธีแก้ไขนี่ซ่อมไม่ได้นะครับ ล้างไม่ได้นะครับ เพราะว่า หมึกมันทะลุหากันนะครับ เราต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ วิธีเปลี่ยนแล้วก็เราต้องถอดออก นะครับ ถอดออกแล้วก็เปลี่ยน แต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย เรานี่นะครับ อันนี้ อันนี้คือสาเหตุนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดนะครับ ผมเพื่อนๆ ตัวเนี้ยมัน เนี่ยครับ มันจะเป็นน้ำหมึกเข้ามา จะสังเกตเห็นรุ่นเนี้ยเขาไม่มีฟองน้ำที่สำหรับอุ้มน้ำหมึกนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่ามันจะเลอะๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องถอดเอาไปล้างนะครับ หรือว่าทำความสะอาดให้มันได้ดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะกลับมาใช้งานนะครับ แล้วก็เราก็เปลี่ยนตัว ตัวดิสตัวนี้นะครับ แล้วกลับไปใช้งานเนาะ เพราะว่าจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวรุ่นเนี้ยเขาจะมีเซ็นเซอร์แสงอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันใกล้แล้วตัวแผ่น encoder disc เนี่ยมันจะมันจะอยู่ด้านล่างเลย ทีนี้เวลาเราใช้งานเยอะๆเนี่ย น้ำหมึกมาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันไม่มีฟองน้ำที่จะไว้อุ้มน้ำหมึก มันก็จะเลอะขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะสำหรับลูกค้าที่ใช้งานเยอะๆนะครับ ก็ถ้าใช้งานเยอะจริงๆก็แนะนำให้ดูรุ่นนิดนึงนะครับ เช็ครุ่นนิดนึงนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมรุ่นนี้ ถ้าใช้งานเยอะๆได้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีหมึกเลอะแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมแก้ไขตรงนี้ก่อนเนาะ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที แต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะยกเอาตัวชุดมอเตอร์ออกมานะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาด มันก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ สองตัวนะครับ แล้วก็ยกออกมาได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกให้ดูเลยก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมยกให้ดู ตัวนี้อาจจะเรียวๆนิดนึงนะครับผมเพื่อนๆเพราะว่า อยากให้เพื่อนเห็นว่าโอเคจริงๆแล้วมัน ถอดอะถอดไม่ยากนะครับ แต่ว่าเราต้อง ระวังนิดนึง นี่ เพื่อนเห็นนะครับ อันนี้คือหมึกที่มันเลอะเนาะเราต้องความความสะอาดนะครับเราต้องถอด ถอดออกไปเห็นไหมครับ เนี่ยมันเลอะมากนะครับ เลอะมาก โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดเนาะเดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเช็คดูนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมเอาตัวด้านล่างนี้ไปล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับผมตัวที่เราเปลี่ยนไปใหม่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว encoder disc ตัวนี้นะครับอันนี้คือถ้าโอเคเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้คือก่อนหน้าที่เราจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้มันจะ เลอะหมึกนะครับ ตัวนี้คือที่เราเปลี่ยนแล้วเนาะ ก็คือผมได้ทำการล้างพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมล้างพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจะ ประกอบคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะลองเทสดูนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่าอาการที่ เป็นมาก่อนหน้านี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องคืนนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนตอนนี้เดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับผมสำหรับเครื่อง Mg สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนาะที่เราเปลี่ยนไอตัว encoder disc ไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับตอนนี้ผมประกอบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้นะครับที่เราเปลี่ยนไปเนาะก็นี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ มันเป็นน้ำหมึกนะครับหมึกมันเลอะเนาะ เดี๋ยวเราจะลองด้วยการลองถ่ายเอกสารดูนะนะครับ ถ่ายเอกสารดูสักหนึ่งแผ่นนะครับเดี๋ยวลองดู ก่อนหน้านี้เวลาเราปริ้นงานเนี่ยมันจะมีเส้นแบบนี้นะครับหรือว่าถ่ายเอกสารมันจะเป็นแถบขาวๆแบบนี้เยอะๆนะครับแบบนี้เนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นแถบเส้นแบบขาวๆแบบนี้เยอะๆนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับ เท่าๆกันแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูจากตรงนี้ก่อนเนาะ ว่าหลังจากที่เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วมันออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ โอเค นี่นะครับก่อนหน้า อันนี้อาจจะมีเสียงในส่วนของการวิ่งของสายแท้งนะครับ เพราะว่าข้างในระยะมันจะมีนิดนึงเนาะ โอเค อันนี้คือล่าสุดนะครับ ที่เทสออกมานะครับ อันนี้เป็นช่องว่างของมันนะ โอเค แบบนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผมเพื่อนๆ ออกมาแบบนี้ใช้งานได้นะครับ ก็ไม่มีเป็นเส้นแบบนี้ละนะครับ ไม่มีเป็นเส้นแบบนี้ละนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ สรุปแล้วเป็นที่ตัวนี้นะครับ encoder disc นะครับ หรือว่าตัววัดรอบด้านซ้ายมือนะครับ ตัวเข้ารหัสนะครับ ในส่วนของตัวแกนนะครับ ขับกระดาษออกมานะครับ มันเลอะหมึกนะครับ มันก็เลยอ่านค่าไม่ได้เนาะ จังหวะตรงนั้นมันก็เลยหายไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นทราบด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูคลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าผมจะพาเพื่อนไปดูอาการของปรินเตอร์หรือว่าอะไรยังไงต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่นะครับ